สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะกับนุชเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 2 ค่ะ วันนี้นะคะนุชจะมาบอกเกี่ยวกับเอกสารนะคะ ตามอาชีพลูกค้านะคะว่าคนที่ทำอาชีพไหนนะคะ ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง เวลาที่เราจะมาซื้อรถนะคะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ ลูกค้านะคะที่ทำอาชีพนะคะข้าราชการนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มีแค่บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ ส่วนข้อที่ 2 นะคะ พนักงานประจำนะคะสำหรับพนักงานบริษัทหรือพนักงานประจำนะคะ จะแบ่งเป็น 2 แบบนะคะ ลูกค้าคือ 1 นะคะ ในกรณีที่ลูกค้านะคะ รับเงินเข้าบัญชีค่ะ เอกสารที่ต้องใช้ก็จะมีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ หนังสือรับรองเงินเดือน หรือสลิปเงินเดือนค่ะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ 2 นะคะ คือที่ลูกค้าได้รับเงินเดือนเป็นเงินสดนะคะ ก็จะใช้แค่บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองเงินเดือนอย่างเดียว ข้อ 3 นะคะก็คือลูกค้าในกลุ่มอาชีพเกษตรกรนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพเกษตรกรนะคะ เอกสารที่ต้องใช้นะคะคือบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ ถ้าลูกค้าที่ขึ้นทะเบียนเกษตรนะคะ เล่มเขียวนะคะ ก็ใช้ทะเบียนเกษตรได้ค่ะ แต่ในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรนะคะ ก็สามารถใช้เป็นสำเนาใบที่ดินของเรานะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าทำเป็นที่เช่าก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ ก็จะใช้เป็นสัญญาเช่านะคะสำเนาใบที่ดินเจ้าของที่นะคะ บัตรประชาชนเจ้าของที่ค่ะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะสำหรับการอาชีพเกษตรกร แค่นี้ค่ะ ส่วนข้อ 4 นะคะ เจ้าของกิจการนะคะ เจ้าของกิจการนะคะ เอกสารที่ใช้นะคะ ก็จะมีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ ทะเบียนพาณิชย์นะคะ หรือว่าใบเสียภาษีก็ได้นะคะ มีอย่างใด อย่างหนึ่งนะคะ ใช้อันไหนก็ได้ ส่วนข้อ 5 นะคะ ก็จะเป็นอาชีพค้าขายทั่วไปค่ะลูกค้า ค้าขายทั่วไปนะคะ อย่างเช่นค้าขายตลาดนัดนะคะ หรือว่าเปิดร้านอาหารตามสั่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้จดทะเบียนพาณิชย์นะคะ ก็เอกสารที่ใช้ก็ไม่ยุ่งยากเช่นกันนะคะ ใช้แค่บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็บิลซื้อของ แล้วก็สมุดบัญชีแค่นี้เองค่ะ ส่วนลูกค้าที่ค้าขายนะคะก็มีหน้าร้านให้เราตรวจสอบนะคะยืนยันนะคะว่า เปิดร้านมานานแล้วนะคะกิจการของเราตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะการออกรถนี่ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น5อาชีพที่นุชยกมาให้ดูก่อนนะคะว่าเอกสารที่จะต้องเตรียมนั้นมีอะไรบ้างนะคะส่วนอาชีพที่นอกเหนือจากนี้นะคะมันก็ เดี๋ยวถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะทราบเกี่ยวกับเอกสารในแต่เพราะว่าอาชีพยิบย่อยเยอะนะคะก็อยากให้สามารถนะคะเข้ามาหานุชได้เลยนะคะที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 2 ค่ะตรง4แยกราชภัฏนะคะหรือไม่นะคะก็สามารถทักเข้ามาในเพจของเราได้เลยค่ะเรายินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับทุกอาชีพเลยนะคะนุชจะบอกเลยนะว่าการออกรถไม่ใช่เรื่องยากนะคะขอให้ลูกค้านะคะสนใจแล้วก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามเราได้เลยค่ะยังไงวันนี้นะคะนุชก็ขอฝากเรื่องเกี่ยวกับเอกสารไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวยังไงก็ มาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย